สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News สดได้ค่ะ ที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า โดยจะเปิดห้องให้รับชมในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ และรีรันทาง Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เมื่อมาอยู่บนโลกใบนี้ เราต้องยอมรับความจริงของโลกธรรมแปดประการว่า มีลาภได้ก็เสื่อมได้ มียศก็เสื่อมยศได้ มีคนสรรเสริญ มีคนนินทา มีสุข มีทุกข์ สิ่งเหล่านี้เป็นของคู่โลก ใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ป่วยการที่เราจะไปทุกข์ใจในสิ่งที่เกิดขึ้น นี่นะคะ โลกธรรมแปดประการนะคะ ก็ทำให้เรานั้นจะได้มีความตระหนักรู้นะคะ ถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ แม้ว่าเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างแน่นอน ให้เรานั้นได้วางใจเป็นกลางได้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราจะได้มารับฟังข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทาน ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ
ธัมมังสรณัง
โดยในช่วงสายของวันนี้ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทาน โดยได้ถ่ายทอดสดผ่านทางระบบซูมและสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกได้เข้าร่วมสั่งสมบุญ ประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกัน โดยในวันนี้ได้มีเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ค่ะ พิธีกล่าวคำถวายโคมประทีป พิธีกล่าวคำถวายหนังสือธรรมะ พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผามาลาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำผ้าไตรไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญที่ทานบดีทุกท่านได้ทำด้วยใจที่เกิดจากศรัทธาในทาน การสร้างมหาทานบารมีนับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบารมีทั้งหมด เปรียบเสมือนบันไดก้าวแรกที่จะทำให้การสร้างบารมีอย่างอื่นก้าวไกลต่อไปได้อีก สำหรับการถ่ายทอดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านทางระบบซูมและทางสถานี จี บี เอ็น จัดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะเข้าร่วมพิธีกรรมพร้อมๆกันทั่วโลก ด้วยการทำใจใสๆ ปลื้มๆ ในบุญร่วมกัน ได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ค่ะ และถ้าท่านใดสะดวกเดินทางมาสร้างมหาทานบารมีด้วยตัวเอง ก็สามารถเดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมได้ ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมงานบุญในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่กับผมได้มา ร่วม กล่าวถวาย จตุปัจจัย ที่วัดพระธรรมกาย เป็นความรู้สึกที่สดชื่นมากครับ เคยถวายสังฆทานตามสถานที่ต่างๆ ที่วัดอื่นๆ รู้สึกมันทึมๆยังไงไม่ทราบ แต่มาที่นี่มันสว่างไปหมดเลย มันสว่างมันโล่งนะบรรยากาศไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าเราเพิ่งเปิดโควิดใหม่ๆนะครับ แต่ มีความ ปิติครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวน ท่านผู้ที่ เป็นพุทธศาสนิกชน แล้วยังไม่เคยมีโอกาส ทำสิ่งเดียวกันนี้ ทดลองมาสักครั้ง น่าจะเป็นบุญแก่ชีวิตนะครับ ผมมีความรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรก แต่คงไม่ใช่ครั้งเดียวครับ น่าจะมีครั้งอื่นๆตามมาอีก แล้วเกรงว่าแต่ละครั้งมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ความรู้สึกมันเป็นเช่นนั้นครับ อย่างน้อยวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ผมยินดีมากครับ แล้วก็จริงๆผมมาที่นี่ครั้งนี้ครั้งแรกได้ก็เพราะคุณรดิพัฒน์เจนจบเป็นคน แนะนำมาครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และหวังว่ามันจะต่อเนื่องไปอีก แล้วก็มีกัลยาณมิตรมากมายให้การต้อนรับ แล้วก็ดูแล ทำให้รู้สึกว่า อบอุ่นครับ แล้ว เป็นความภูมิใจ ที่อยากจะแบ่งความภูมิใจนี้ ความยินดีนี้ ให้แก่ เพื่อนเพื่อนญาติธรรมและกัลยาณมิตรทั้งหลาย โดยทั่วกัน
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับท่านเจ้าภาพประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆนะคะซึ่งทุกท่านก็สามารถเดินทางมาได้นะคะแล้วก็ร่วมกันรักษามาตรการในการป้องกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะสามารถเดินทางมาวัดได้แล้วนะคะแต่เราก็จะต้องมีเกณฑ์ในการที่จะมาร่วมกิจกรรมงานบุญก็คือฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ตรวจ เอ ที เค นะคะเพราะว่าเราจะได้ร่วมสั่งสมบุญกันอย่างมีความสุขร่วมกันค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะพระธรรมทูตทั่วโลกร่วมฉลอง ห้าสิบ ปี วัดไทยลอสแองเจลิส วัดไทยแห่งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานสงฆ์เปิดการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองห้าหกห้า ณ วัดไทยลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปีนี้สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้จัดประชุมเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี ภายหลังโควิด สิบเก้า ระบาดหนักทั่วโลก โดยมีวัดไทยในสหรัฐอเมริกากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัด และพระเถระจากประเทศไทย และผู้บริหารจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมพระสงฆ์มากกว่า สามร้อย รูปเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ นอกจากจะประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยแล้ว ยังมีพิธีฉลองวัดไทยลอสแองเจลิส ครบ ห้าสิบ ปี ฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พระเทพมงคลวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลอสแองเจลิสอีกด้วยค่ะ สำหรับการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา จัดประชุมระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีสาระสำคัญ พร้อมทั้งได้ปรึกษาหารือร่วมกัน ในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ เรื่องระเบียบวินัยของพระธรรมทูตไทยในต่างแดน และเรื่องการบริหารการจัดการองค์กร การบริหารการจัดการวัด เพื่อให้สอดรับกับวัฒนธรรม ประเพณีและกฎหมายของประเทศนั้นๆ เพราะพระธรรมทูตไทยในต่างประเทศทั่วโลก นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน และโดยเฉพาะในโลกตะวันตก มหาเถรสมาคมจึงได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ฝึกอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ปีละหนึ่งรุ่น รุ่นละสามเดือน โดยอบรมให้ครอบคลุมทั้งด้านภาษาการสื่อสาร การเผยแผ่พระพุทธศาสนา และวิปัสสนากรรมฐานเป็นต้นค่ะ ในโอกาสนี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้เมตตาให้โอวาทในช่วงเปิดงานว่าพระธรรมทูตไทยในต่างแดน ต้องสำรวมใช้ปัญญารักษาศรัทธาให้มั่นคง ทั้งหมดนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะที่ได้เห็นคณะสงฆ์ได้มาร่วมกันนะคะในการที่จะสืบทอดแล้วก็ฟื้นฟูพระพุทธศาสนารวมไปถึงวางแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไปยิ่งขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ทีมงานคณะกัลยาณมิตรจังหวัดสระบุรี ลงพื้นที่เชิญชวนคุณครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ร่วมกิจกรรม ส่งภาพนั่งสมาธิล้านภาพ บันทึกสถิติโลก Guinness World Record ค่ะ โดยก่อนที่จะมีการบันทึกภาพนั่งสมาธิร่วมสร้างภาพแห่งคุณงามความดี ร่วมกิจกรรมส่งภาพนั่งสมาธิล้านภาพ ของคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นกุศลเป็นสิริมงคลที่บังเกิดขึ้นกับทุกคน สำหรับโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ที่ผ่านมาได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และในส่วนของกิจกรรมส่งภาพนั่งสมาธิล้านภาพ บันทึก Guinness World Record ของโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ก็ได้รับความร่วมมือและการตอบรับเป็นอย่างดีจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู และนักเรียนในการบันทึกภาพ จากการประสานงานของคณะทีมงานกัลยาณมิตรจังหวัดสระบุรี และในครั้งนี้ทุกคนมีความตั้งใจถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นอย่างดี ภาพทุกภาพของทุกคนในวันนี้จะเป็นภาพแบบอย่างในการสร้างความดี สร้างสันติภาพและสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทั้งนี้บรรยากาศในการทำหน้าที่ของทีมงานคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสระบุรี ก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง ในการชักชวนให้ทุกคนได้มาสร้างภาพประวัติศาสตร์ อันงดงามครั้งแรกของโลกที่มีขึ้นในพระพุทธศาสนา กับกิจกรรมบันทึกภาพนั่งสมาธิเพื่อบันทึกสถิติโลก Guinness World Record ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ในการร่วมส่งร่วมกิจกรรมค่ะ ส่งภาพนั่งสมาธิมาในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกันค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ใหม่ ซึ่งสร้างมิติใหม่ให้กับ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ก็ซึ่ง ได้เกิดความตื่นเต้นในตัว ซึ่งในตัวกับผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดี โรงเรียนของเราก็จะปฏิบัตินะครับ แล้วก็ต่อยอดนะครับ ให้อยู่ในจุดที่สูงสุดต่อไปครับ กิจกรรมการนั่งสมาธิเป็นกิจกรรมที่ฝึก นักเรียนของเรานะครับ ให้มีสภาพ จิตใจ สภาพอารมณ์ที่ปล่อยวาง สมาธิ ทำให้นักเรียนรู้จักตนเอง รู้จักกำหนด ลมหายใจ ฉะนั้นสมาธิก็คือสิ่งที่ดีสำหรับเด็ก ซึ่งโรงเรียนก็ได้กำหนดกิจกรรม ครับออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติอย่าง เหมาะสมลงตัว ซึ่งในกิจกรรมที่ผ่านมานักเรียนก็ได้ฝึกปฏิบัติโดยคุณครูที่มีความรับผิดชอบ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับตัวเด็ก ซึ่งก็ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้าน ร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา แล้วก็พัฒนาเด็กได้ตามศักยภาพครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้นำคณะครูและนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดกำแพง สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้นำคณะครูและนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงตำบลบางเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้ นับเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูได้เห็นความสำคัญของการสวดมนต์ เพราะถือเป็นการปลูกฝังสิ่งให้เด็กๆ ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้น้องๆได้พัฒนาสติ ปัญญา และจิตใจไปพร้อมกัน ให้เป็นเด็กเก่งและดี มีภูมิต้านทานทางสังคมที่ดี ด้วยความสำคัญนี้ทางโรงเรียนจึงอยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และสืบทอดพระธรรมบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ไปอีกยาวนาน เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา ทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนั่งสมาธิ พร้อมทั้งเทศสอนธรรมะเรื่องความดีสากลห้าประการ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติ แก่คณะครูและนักเรียนในโรงเรียนทุกคนเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งอยากให้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก เพื่อที่คณะครูและ นักเรียนนะคะ คณะครูและนักเรียนค่ะจะได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันอีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยมาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายศาลาโรงฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยก่อนเริ่มพิธีบูชาข้าวพระทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ โดยมีตัวแทนกลุ่ม เอ็น แอล ศูนย์เจ็ดสอง คือกัลยาณมิตรโนเบิร์ต กัลยาณมิตรเด็กชายฟิลิป กัลยาณมิตรจิราพร เปเตอร์ และครอบครัว กัลยาณมิตรชนทิชา นิทาน กัลยาณมิตรมารุณี คำภูนอก และกัลยาณมิตรวนิดา ครุฑ เป็นเจ้าภาพกดปุ่ม ไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และถวายผ้าป่าบำรุงวัด ภาคสายเป็นพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร น้ำปานะเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำถวายศาลาโรงฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายกองบุญต่างๆ และปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรดวงเดือนลิมปานนท์และกัลยาณมิตรสมพิษรักแฝงกลาง ท่านประธานเอกกิติมศักดิ์ ได้ตัดริบบิ้นเปิดศาลาลงฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโต ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่ที่ปลื้มใจอีกหนึ่งบุญสำหรับที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ คณะลูกเสือจากกลุ่ม First Book Wood Scout ได้มาศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา และเรียนรู้การฝึกสมาธิ ณ วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา คณะลูกเสือจากกลุ่ม First Brookwood Scout ได้มาศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา และเรียนรู้การฝึกสมาธิ ณ วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในโอกาสนี้ พระอาจารย์ดอกเตอร์นิโคลัส ฐานิสโร ได้กล่าวต้อนรับ และแนะนำความรู้เกี่ยวกับหลักคำสอน และประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้สอนให้เด็กๆนั่งสมาธิ โดยการนึกถึงดวงแก้ว โดยการนึกไว้ที่กลางท้องเบาๆ ซึ่งเด็กๆสามารถนั่งสมาธิแบบเงียบๆ ได้นานพอสมควร ก่อนที่พระอาจารย์จะได้ถามประสบการณ์การนั่งสมาธิ ซึ่งเด็กหลายคนบอกว่าชอบ และเมื่อนั่งสมาธิแล้วทำให้เขามีความสุข จากนั้นเด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ความรู้เบื้องต้นในพระพุทธศาสนา เรื่องทาน และการรักษาศีลจากวิทยากรของวัด พร้อมทั้งได้ลองปฏิบัติจริงด้วยการฝึกใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และรับพรจากคณะสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ชมห้อง และสถานที่ต่างๆภายในวัดพระธรรมกายลอนดอน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆทุกคนสนใจและชื่นชอบที่จะมาเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่วัดพระธรรมกายลอนดอนเป็นอย่างมากค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่น่าสนใจทำให้เยาวชนนะคะในต่างแดนได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรมนั่งสมาธิแก่ชาวท้องถิ่นในครั้งนี้กัลยาณมิตรทิพย์ศิรินบีอินทกนก ได้เป็นผู้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิ และได้เล่าประสบการณ์การทำหน้าที่กัลยาณมิตร พร้อมทั้งความสุขที่ได้รับจากการปฏิบัติธรรม จึงอยากจะแบ่งปันความสุขที่ตนได้รับให้กับสมาชิกทั้งใหม่และเก่าฟัง โดยครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจ เข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน สิบสี่ ท่าน หลังจากนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว กัลยาณมิตร ดอกเตอร์ปัญญาวีคลาน ได้บรรยายเรื่องสี่สอ ประกอบด้วย สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต ซึ่งเป็นหลักในการนั่งสมาธิให้มีความสุข และการนั่งสมาธิให้เกิดประสบการณ์ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ทุกท่านที่ได้มาในวันนี้ ได้รับความประทับใจและปลื้มปิติเป็นอย่างมากค่ะ ก็ต้องบอกว่าสมาธิก็เป็นเรื่องสากลที่ทุกคนตอนนี้นะคะ หันมาให้ความสนใจแล้วก็อยากที่จะศึกษาเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจในซูมมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่จะได้ร่วมพิธีกรรมผ่านซูมค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาพบกับรายการมีเรื่องมาเล่า โดยพระพรชัยพลวะธรรมโม ด็อกเตอร์ ตอนวันสมาธิโลก รับชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้า ขออภัยนะคะ แปดเก้าสอง แปดสามเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมได้ที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปดเก้าสอง แปดสามเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมได้นะคะที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปดเก้าสอง แปดสามเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระไพฑูรย์สุขิโต รับชมได้นะคะที่ Meeting ไอ ดี แปดสองห้า สองเก้าสองสี่ เก้าหนึ่งเจ็ดห้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ และทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ Boon News ก็มีสถิติ สิบ ท็อป สิบ นะคะ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับสอง นครหลวง หนึ่ง อันดับสาม นครหลวง ห้า อันดับสี่ นครหลวง หก อันดับห้า นครหลวง สี่ อันดับหก นครหลวง เจ็ด อันดับเจ็ด นครหลวง สิบสอง อันดับแปด นครหลวง สิบเจ็ด อันดับเก้า นครหลวง สิบหก และอันดับสิบ นครหลวง เก้า ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับหนึ่ง จังหวัดอ่างทอง อันดับสอง จังหวัดสระบุรี อันดับสาม จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับสี่ จังหวัดอุบลราชธานี อันดับห้า จังหวัดศรีสะเกษ อันดับหก จังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับเจ็ด จังหวัดลำพูน อันดับแปด จังหวัดมหาสารคาม อันดับเก้า จังหวัดสกลนคร และอันดับสิบ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ และปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวดที่ สี่พันสี่ ร้อยสี่สิบสี่ล้าน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จบนะคะ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยให้ครบในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดกันเข้ามาด้วยนะคะ และขอกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรและเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ร่วมสร้างสันติสุขภายใน เพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพ เพื่อรวมเป็นสถิติ ภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก หนึ่งล้านภาพค่ะ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ เน้นภาพเดี่ยวนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล ถ้าถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่มนะคะ ก็จะนับภาพนั้นเป็นหนึ่งภาพค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง โดยสามารถส่งไฟล์มาได้นะคะที่ meditation photo dot com ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านส่งภาพกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ อีกหนึ่งบุญใหญ่นะคะ ขอเรียนเชิญท่านชายแมนๆค่ะ เข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มอบรมนะคะในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ถึง สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะประกอบพิธีบรรพชาในวันที่ สอง กรกฎาคม และอุปสมบทในวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม จบโครงการ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า สอง ห้า และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ ไปเชิญชวนชายแมนๆมาบวชกันในครั้งนี้ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีบุพเปตพลีออนไลน์นะคะ ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็จะตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ สามารถรับชมแล้วก็ร่วมประกอบพิธีกรรมออนไลน์ได้ค่ะ ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ ก็เรียนเชิญพรุ่งนี้นะคะ วันพระก็สั่งสมบุญให้หมู่ญาติที่เรารักกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญนะคะ ที่เกิดขึ้นทั้งภายในและต่างประเทศเลยค่ะ ที่เราทาง Boon News นะคะ ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับฟังแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ สำหรับวันนี้ Boon News หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ โดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube ช่องข่าว Boon News ได้นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถรับชมทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ